สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่องม่วงหวาน Channel ค่ะ วันนี้นะคะม่วงหวาน Channel นะคะ ก็จะมาแนะนำประเพณีลอยกระทงนะคะ มีอะไรบ้างตามกันมาเลย
พระแม่คงคากำเนิดจากฟ้าโปรยปลายลงมาเป็นกระแสธาร เกิดเป็นแม่น้ำหลายนามขนาน ปิงวังยมน่านคือเจ้าพระยา ท่าจีนตาปี นครชัยศรีโขงชีมูล ห้วยหนองคองบึง จนถึงแก่งกังวาน น้ำใต้บาดาล อีกทั้งประปา ลูกๆทั้งหลาย เดินทางค้าขาย สำเร็จกิจจา นำน้ำมากิน นำน้ำมาใช้ ได้ดังอารมณ์ ยามร้อนประพรม ชุ่มชื่นกายใจ ชำระมลทิน โสโครกทั้งสิ้น สะอาดสดใส ผุดพรองพราวตา และเลิศวิไล แม่น้ำรับไว้ สกปรกโสมม น้ำเน่าน้ำเสียเรือนชาน ซักผ้าล้างจาน เททิ้งทับถม ไหลลงคงคา ทาราระทม สารพิษสะสม เน่าคุ้งฟุ้งไป
ครั้นวันเพ็ญเดือน 12 ข้าน้อยได้กระทำโคมลอย คิดตกแต่งให้งามประหลาดกว่าโคมสนมกำนัลทั้งปวง จึงเลือกผกาเกสรสีต่างๆ มาประดับเป็นกมุตกลีบบานรับแสงจันทร์ให้ใหญ่ประมาณเท่ากงกระแทะ ล้วนแต่พันดอกไม้ ซ้อนสีสลับให้เป็นลวดลาย
ถ้าพูดถึงงานลอยกระทง ประเทศไทยคือหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักเดินทางทั่วโลกต่างมุ่งหมายที่จะได้มีโอกาสสัมผัส วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามที่สืบทอดกันมายาวนาน ซึ่งทางโรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์กำลังจะดำเนินงานจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปีการศึกษา 2563 จึงขอเรียนเชิญคณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนทุกคน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แต่งชุดไทยโดยพร้อมเพรียงกันในวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นี้ บอกไว้เลย งานนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ ซึ่งในงานมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การประกวดกระทง 2. การประกวดนางนพมาศและนายวรรณคดีไทย 3. มีรำวงย้อนยุคและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย แล้วมาพบกันนะคะ
ลอยกระทง ลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ลอยกระทง ลอยกระทงสุโขทัย Hearts are beating fast. Feel the light, feel the drums, fire burning. Candle festival is calling us back to history.
นึกถึงแม่น้ำค่ะ เพราะว่าเราใช้แม่น้ำในการอุปโภคบริโภค
คิดถึงคนพาไปลอยกระทงค่ะ
คิดถึงกระทงค่ะ
คิดถึงตังค่ะ เอาตังไปเช่าชุดเยอะเลยค่ะ
นึกถึงแฟนค่ะ อยากให้แฟนมาลอยด้วย
คิดถึงคนเก็บเงิน นึกถึงครอบครัวค่ะ เพราะอยากลอยกับครอบครัว คิดถึงแม่น้ำคงคาค่ะ
คิดถึงผู้หญิงที่จะลอยกระทงด้วยกันครับ
คิดถึงตังครับเพราะช่วงนี้จน
คิดถึงหน้าแฟนครับเพราะว่านางนพมาศสวยดี
คิดถึงของกินครับเพราะว่าลอยกระทงของกินเยอะครับ
คิดถึงพระจันทร์ครับเพราะพระจันทร์เต็มดวงสวยดีครับ
นึกถึงสมัยสุโขทัยเพราะ เป็น ประเพณีนั้นเกิดในสมัยสุโขทัย
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับประวัติประเพณีสืบสานวันลอยกระทงของเรียนวัดม่วงหวาน ถ้าได้ชมดังนั้นแล้วนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมกับกิจกรรม สืบสานวัฒนธรรม ประเพณีลอยกระทงค่ะ